สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Battlefield Bad Company part ที่สองของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะครับ จะเป็นสงครามยุคปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ดู cutscene กัน ไปก่อนนะ
There we were. Bad company.
Bad Company บอก อะ
We were here in Russian territory to back up a U S counterintelligence operation.
เรายังมากับ
A simple support mission, they said.
กลุ่ม เล็กๆนะ เป็นกลุ่มฐานเล็กๆเหมือนเดิม
Nothing's ever really that simple, though.
เข้ามาปฏิบัติภารกิจอะไรอย่างเงี้ย
Is it?
I can't believe you're leading us through another minefield, Haggett.
You all are some stupid people.
มากันสี่ห้าคนนะครับ
Hey, they're forming down there. Marlowe. How much time?
Handoff's in five.
No problem. We're there in three.
ไม่มีปัญหา อาวุธครบมือเลยนะครับ ปืนอะไรกันบ้างวะเนี่ย มาสี่คนนะ ดูจากฉากแล้วอะ
G P S is getting no strikes on our guy down there. Are you sure he's here, Sarge?
Yeah, if H Q didn't fuck us with old intel.
พี่ดำ
The odds of that.
Whatever. We're almost clear. Annie up.
สภาพอากาศเหมือนว่าจะเป็นหิมะ ปกคลุม นะครับอากาศ
That was fucking magic, Sarge.
หนาวน่าดู
You got my back for real.
ใครมา ติด สะเก็ดระเบิด
You don't die on one last mission.
ไว้เนี่ย
Marlowe, you got point.
กับระเบิด นะครับ
Our guy's gonna be out there all alone if we don't hurry up. Let's go.
ไป let's go จะได้บังคับแล้วมั้ง มีรถอยู่อีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้หมอบลงหมอบ ลง
We're gonna need to deal with them sooner or later.
จะต้องกำจัดไอ้พวกนี้ก่อนนะ
Well, then sooner it is.
จัดไป ไม่ว่ากัน
Go.
โก เร็วๆ วิ่งวิ่งวิ่ง follow unit นะครับ ตามลูกทีมไป เขาไม่รู้ว่าเราเป็นหัวหน้าทีมหรือเปล่าเนี่ย หรือเป็นลูกน้องก็ไม่รู้นะ อันนี้ดักซุ่มอยู่นะครับ
Wait, wait. Patrol. On my go.
รอก่อน รอก่อน มันมาแล้ว
Squeeze on my one.
นับถอยหลังนะครับ
Three.
ชู
One.
ยิงเลย โอ้โหย
Take him down.
อ้าว คุยไม่ทันยิงเลย มึงยิงกันหมดแล้วเหรอ มาเดี๋ยวเราลงไปเก็บปืนนะครับ มีลูกซอง Reload shotgun ก่อน
Our guy should be meeting this contact now. We best get to position.
เฮ้ยมันยี่ห้ออะไรเนี่ยปืนเนี่ย ปรับโหมดได้ด้วย Perfect ไปไปไปวิ่งตาม unit ไปนะครับ วิ่งตามพวกเพื่อนของเราไป มากันสี่คนรวมทั้งเรานะครับ ตอนนี้ก็
Oh, shit. That's our agent.
เฮ้ย agent ดูเหมือนว่าจะโดนจับตัวมานะครับ
On scope.
Archangel, this is Bravo two. I got eyes on vehicle and possible H V T subject.
ตอนนี้ก็รายงานนะ
Copy that, two.
คุยกับ
No, no, oh, shit.
กองทัพอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ย ไม่นะ
Fucking...
Archangel, requesting kill on subject ASAP.
Sarge?
ซัด
Archangel, he's mobile.
ไอ้ซัดงั้น
Bravo two actual, hold your fire, hold your fire.
เฮลิคอปเตอร์ขึ้นแล้วนะ ครับ
I had him. We let that piece of shit go?
เขากำลังจะยิงอะมึงไม่เห็นเหรอ
You ain't got shit on no one unless I say you do.
ทำไมไม่ยอมไปสักทีอะ
Simmer the fuck down. Your time will come.
รอฟังคำสั่งอย่าง เดียวอะ
Archangel, subject is gone. Vehicle is still present.
Bravo two actual, the town has been declared hostile. Secure the vehicle.
That's a solid copy, Archangel. Out.
ไอคนนี้ดูเหมือน จะเป็นคนรับคำสั่งปะคนนี้เราหรือเปล่าเนี่ย
You heard the man.
น่าเป็นคนนี้ปะไปวิ่งเลยวิ่งเลย
Okay, we're unfucking this situation ourselves.
อะไรมึงเนี่ยไอไอ้มืด
Just move.
<laughs> เรียกซะ นี่เราหมอบก่อนนะครับ ข้างหน้าเฮ้ยมีคนมีคน จัดไปหนึ่งหนึ่งดอก สองดอก สามดอก ชึบโอ้โหยอย่างกับสงครามเอ้ยกูมาทำสงครามนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าประตูเข้าประตูโอ้โหยโดนยิงนะครับ บนหลังรถมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งแต่กระจายคนขับอยู่คนขับใช่ไหมทะลึ่งทะลึ่งเฮ้ยมีทางไปนะมีทางไปไปได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นแวบๆจัดไปหนึ่งดอก ใครละเนี่ยใครละเนี่ยยิงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงให้ปล่อยไว้นะครับอันตรายเฮ้ยมีมีมีหนึ่งตัวเหมือนจะเป็น อาร์ พี จี ซะด้วยโอ้โหวิ่งวิ่งจี๊ดเลยอย่างเงี้ยโอ้ยออกมาหลบก่อนนะครับทางนี้ไปทางนี้ไปได้โอ้โหเห็นกูด้วยผมไม่เห็นมาแล้วนะตอนนี้ต้องไปหามุมก่อนตายยังวะอะไรกันนักกันหนายิงขา ตอนนี้พวกเราเคลื่อนที่แล้วนะครับ ตายยัง ตายยัง เสียดายมันไม่ มันไม่มีโหมด co-op นะครับ ไม่งั้นแล้วสนุกแน่ มีแต่ multiplayer ยิงกันเป็นกองทัพอะไรอย่างเงี้ย ไป เดี๋ยวเราไป ไปลุยก่อนนะครับ อุ้ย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  โดน โดน โอ้ย เกือบตาย หลบข้างอาคารก่อน โอ้โห เสียงมันดัง ทำสงครามกันสนุกสนาน ยิง โอ้โห โอ้โห หลบ หลบ ยิงแขน เดี๋ยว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  นี่แหละ นี่แหละ มึงอย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่ง เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ตายเหรอ มันจะอืดเกินไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยมี มีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่ง เบเล่ เบเล่ ใส่หมวกเบเล่เหรอ เอา ไม่ตาย ไม่ตาย รู้เรื่องอย่างเงี้ย รู้เรื่อง ไป เคลื่อนที่ไปทางหน้า อะไรเหรอ เดี๋ยวเราขึ้นชั้นบนดีกว่าไหม เอาไม่มีชั้นบนเหรอ นี่ไม่เห็นบันไดนะครับ เมื่อกี้ไม่เห็น อุ้ย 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 เครื่องบิน โอ้โห ยิงกันสนั่นจอ สามนัดก็ ยิงไปก่อน ไอเบเล่ ไอโมง ไอโมง เอายังไงก็ว่ามา ว่ามาเลย ว่ามาเลย เฮ้ย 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 ไม่มีว่ะ ที่รู้อยู่ในโพรงหญ้าไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ไง กูเห็นละ กูเห็นละ จัดการ เกือบไปแล้ว ออกมาอย่างนี้เดี๋ยวมึงตาย เอ้ย เมาส์ขยับ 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 เฮ้ย ยังไม่ ยังไม่จบ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร เอาไม่ตายด้วย โอ้ย ยิงขาก็ตายนะครับ ไม่สนแล้วตอนนี้ชั่วโมงนี้ ยิงอย่างเดียว หาที่ cover ก่อนนะครับ ยังอยู่ยังอยู่เหรอยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ใช่ไหม จัดหนักจัดเต็ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ใช้ได้นะเกมเนี้ย เรียบร้อย อะไรเหรอแทง
On it already. Archangel, this is Bravo two requesting fast mission to our grid.
ไปไปเราไปลุยกันต่อนะครับ เออโอ้โหเดี๋ยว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 ใครยิงกูใครยิงกูรถถังเหรอ อุ้ย มีรถถังมานะครับ
Be a long fucking minute.
อือหือ อุ้ยมันหันกระบอกปืนมาทางนี้เรียบร้อยเลยไงเป็นไงล่ะ วิ่ง วิ่งจ้าวิ่งจ้า โอ้ย
Just keep your head down and stay out of that thing's line of fire
เราต้องไปใกล้ๆกว่านี้นะครับ อย่างนี้ไปได้ปะ หาที่หลบก่อนนะประเด็นนะ ขึ้นชั้นบนนะครับ ยิงยิงเรียบร้อย โอ้โหไม่เลี้ยงกูเลยเนาะ ปล่อยกูก่อนย้อมเดี๋ยวเราหลบก่อนนะครับ ต้องไปวางระเบิด รถถังปะเนี่ย
Marlowe, use the binoculars to designate the target.
บงบงบง ถ้าอยู่อย่างนี้ผมตายแน่นอนนะ เพื่อนไม่เคลื่อนที่เลยเหรอ เดี๋ยวกูลุยเองก็ได้อย่างเงี้ย เปลี่ยนปืนก่อนดีป่ะ
Marlowe, use the binoculars to designate the target.
โอเคเดี๋ยวผมไปเองนะครับ ดูเหมือนว่ามันต้องให้เราไปวางระเบิดอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย
Marlowe, use the binoculars to designate.
ตาย